ปีใหม่มาดแล้วน้องท้อหรือเปล่า กับปีเก่าผ่านไปให้สับสน วุ่นเวียนคิด วุ่นวนหาเศร้าเวียน วน กว่าจะพ้นก้าวผ่านมา เหนื่อยล้า ใจ ปล่อยมันไปเถิดนะ ถ้ามันเศร้า เมื่อปีเก่าผ่านไป ให้จางหาย ปีใหม่แล้วขอให้สุขใจ กาย อย่าวุ่นวาย อย่าวุ่นวน สับสน เราไปเลยเลยเดือความกุมอย่าโง่คืนแม้นคงตาว เราไปซะเด้อกับปีเก่าปีไม่เบยเบิกป่ามาโฮมตุ่มแต่สุมเลย ละฮอดมืออื่น ขอให้ได้เงินแสนเด้อแฟนเด้อ ฮอดมือขอให้มีเงินล้าน ในหน้าที่การงาน เจริญลำและมันแก่